สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้นะฮะก็ แน่นอนครับน่าจะเป็นวันที่หลายคนรอคอยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีข่าวมาสามวันแล้วนะครับสำหรับการเทรดของเรานะครับหลักๆแล้ววันนี้นะครับตลาดน่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับหรือว่าตัวเลข CPI ของทางสหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งจะประกาศเวลา สองทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับทีนี้เรามาดูคาดการณ์กันนะครับคาดการณ์ในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือตัวเลข CPI หรือว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับจาก สามจุดหนึ่ง เป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามคาดการณ์เลยซึ่งถ้าเกิดว่ามันออกมาในลักษณะนี้นะครับแน่นอนว่ามันก็บ่งบอกว่าตอนนี้สหรัฐเงินเฟ้อไม่ลดลงนะพอไม่ลดลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนว่าความกังวลของนักลงทุนต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะพลั่งพลูเข้ามานะครับว่าเฟดอาจจะยังคงใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปหรืออาจจะมีประเด็นที่ว่าอาจจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมาตัวลดลงมากที่สุดนั่นเองนะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับตัวคณะกรรมการเฟดคนอื่นๆเนี่ยนอกจากคุณเจอโรมพาวเวลเองเนี่ยนะครับก็ ยังคงบอกว่าเฟดเองนะครับยังคง มีโอกาสที่จะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังคงอยู่ในระดับสูงที่นี้วันนี้เรามาดูกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมามากกว่า สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้แหละอาจจะทำให้สกุลสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าได้ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถิติย้อนหลังนะครับเราจะเห็นว่า ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจริงๆมันเริ่มลดลงมาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับแต่ว่ามันจะมาสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงเดือนที่เจ็ดนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาที่ สามจุดสอง นะครับแล้วก็เดือนที่แปดที่เก้าเนี่ยขึ้นมาที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วค่อยปรับตัวร่วงลงมานะครับอยู่ที่ จุดสอง ช่วงเดือนตุลานะครับแล้วก็ล่าสุดของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็ การออกมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ทีนี้นะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปวันนี้ถ้าเกิดว่าออกมามากกว่า สามจุดหนึ่ง ก็คือออกมาที่ สามจุดสอง นะตรงนี้ ยู เอส แข็งถ้าเกิดว่าออกมามากกว่านั้นอีกนะครับอาจจะเป็น สามจุดสาม สามจุดห้า ตรงนี้จะค่อนข้างช็อกตลาดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้วอลลุ่มเนี่ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะสำหรับการที่ ยู เอส ดอลลาร์จะแข็งค่านะครับแล้วก็ราคาทองคำอาจจะโดนกดลงไปนั่นเองนะครับก็ให้ติดตามกันด้วยนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะยังมีการประกาศข่าวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกด้วยนะฮะคาดการณ์ออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคาดการณ์ออกมาว่ามีคนตกงานเยอะขึ้นนะถ้าเกิดว่า วันนี้ ตัวเลขเงินเฟ้อเยอะขึ้นคนตกงาน เยอะขึ้นเช่นกันเนี่ยนะครับตรงนี้มันอาจจะสวนทางกันนิดหน่อยนะครับอาจจะปักกักนะฮะอาจจะเทรดยากหน่อยแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ตลาดน่าจะโฟกัสที่ตัวเลขเงินเฟ้อมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้เราดูที่ CPI นะแต่ถ้าเกิดว่าตัว Initial Job Claim เนี่ยมันไม่ได้ออกมาฉีกเยอะจนเกินไปอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับในวันนี้นะ ต่อมานะครับข่าวอื่นๆนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูตัว ผลประกอบการของ ธนาคารใหญ่ๆในสหรัฐกันบ้างนะครับ ที่จะประกาศกันอีกวันสองวันนี้นะครับ ก็คาดการณ์เอาไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะทำให้ ตลาดหุ้น Wall Street เนี่ยสามารถมีความผันผวนได้นะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยคาดการณ์เอาไว้นะครับ ว่ารายได้ของธนาคารหลักๆพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลดลงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆแล้วนอกมันเกิดมาจากอะไรนะครับ มันเกิดมาจากการที่เฟดเองหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนะครับ พอใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูง เศรษฐกิจมันไม่โตนะครับ คนตกงานเยอะขึ้น คนไม่มีเงินนะครับ ทำให้ผิดนัดชำระหนี้เยอะขึ้น รายได้ของธนาคารเหล่านี้ก็ลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะ ถ้าเกิดว่าหุ้นธนาคารเหล่านี้ตกเนี่ย ก็จะฉุดให้ดัชนี Wall Street เนี่ยมันตกลงไปด้วยนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทางคริปโตเคอเรนซีกันบ้างนะครับ ตัวกลตของสหรัฐเนี่ยก็ approve เรียบร้อยแล้ว อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะให้กองทุนต่างๆเนี่ยสามารถเข้าซื้อ Bitcoin ได้อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ เรียกว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าราคา Bitcoin เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูกราฟจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็ price in ไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการ confirm มาแล้วนะครับ ราคาก็ไม่ได้ไปไหนนั่นเองก็ระมัดระวังการโดนเทขายด้วยสำหรับราคา Bitcoin นั่นเองนะครับ ทีนี้ในทางเทคนิคนะฮะ เดี๋ยวพามาดู ราคาทองคำกันก่อนนะครับ <coughs> เช้านี้นะครับผมให้สอง scenario ไว้นะครับ scenario แรกนะครับ คือราคาเนี่ยมีโอกาสฟอร์มตัวเป็น triangle นะ ถ้าเกิดว่าฟอร์มตัวเป็น triangle เนี่ยนะครับแนวต้านสำคัญวันนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบประมาณ สองพันสามสิบเจ็ด ได้นะครับ ถ้า สองพันสามสิบเจ็ด ยังไม่มีแนวโน้ม การโดนเทขายนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดขึ้นไปทดสอบ สองพันสี่สิบสี่ สี่สิบห้า ประมาณนี้ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวัดตาม ข่าวสารที่มันวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ ที่มันคาดการณ์ออกมาแล้วเนี่ย ก็คือเงินเฟ้อมันจะเพิ่มเนี่ย มันมีโอกาสที่ทำให้ทองลงต่อนะครับ ซึ่งถ้าทองลงต่อเนี่ย มันก็จะเป็น pattern คล้ายๆกับตัว bear flag bearish pennant นะครับ เพราะฉะนั้นจุดลงวันนี้นะครับ จุดลงวันนี้หรือว่าแนวต้านสำคัญผมให้ไว้ที่ สองพันสามสิบเจ็ด กับ สองพันสี่สิบสี่ สี่สิบห้า โดยประมาณนะ ส่วนแนวรับนะครับ ขออนุญาตให้ไว้ที่ สองพันเจ็ด นะครับ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตามลำดับนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนเหนือ สองพันสี่สิบห้า ไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ อ่า supply zone บริเวณ สองพันเจ็ดสิบ ได้นั่นเองนะครับ ส่วนดัชนี อ่า Wall Street นะครับ อันนี้เป็นดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ก็ break trend line ลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังคงมีโอกาสที่จะทำ new high ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราระมัดระวังความผันผวนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าออกมาในลักษณะนี้จริงๆเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงมาถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันก็ยังคง วิ่งอยู่ในกรอบนะครับวิ่งอยู่ในกรอบไม่ไปไหนนะครับก็ยังคงโดนเส้นกดกดอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับก็ แนวต้านสำคัญนะครับแนวต้านสำคัญราคาน้ำมันวันนี้ผมให้ไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามจุดหก นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวร่วงลงเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับเดิมนะครับบริเวณ หกสิบเก้าจุดสองห้าห้า ได้นั่นเองนะโอเคครับวันนี้นะฮะข่าวน่าจะมาช่วงสองทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้พุ่งเหมือนช่วงสามวันที่ผ่านมานะครับอาจจะแนะนำว่าใครอยากเทรดหาจังหวะเทรดสั้นๆเล่นตามโซนไปจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็อ่าคืนนี้นะครับน่าจะมีวอลลุ่มเข้ามาให้เราได้เทรดกันถือยาวหน่อยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ